แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์รีวิววิดีโอ YouTube ภาษาไทยสำหรับ 2025 KGM Musso EV ความยาวประมาณ 500 คำครอบคลุมรายละเอียดภายนอกภายในสมรรถนะและราคาของรถพร้อมการเปิดวิดีโอด้วยชื่อช่องของคุณ Mk AutoReview ยินดีต้อนรับกลับสู่ Mk AutoReview วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถกระบะพลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนจับตามอง นั่นก็คือ 2025 KGM Musso EV จากค่าย KGM หรือชื่อเดิมที่หลายคนคุ้นเคยกันคือซังหยงนั่นเองบอกได้เลยว่า musso ev คันนี้เป็นก้าวสำคัญของแบรนด์ในการเข้าสู่ตลาดรถกระบะไฟฟ้าอย่างเต็มตัว เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ 2025 musso ev ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ musso ไว้ได้อย่างดีทั้งความแข็งแกร่งดุดันแต่เพิ่มเติมด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าถูกปิดทึบตามสไตล์รถไฟฟ้า เสริมด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่กันชนหน้า และท้ายมีการออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตมากขึ้น และที่สำคัญคือความสูงใต้ท้องรถที่เพียงพอสำหรับการลุยทุกเส้นทาง ในส่วนของภายในห้องโดยสาร musso ev ยกระดับความหรูหราและความสะดวกสบายไปอีกขั้น คอนโซลกลางถูกออกแบบให้ล้ำสมัย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัล เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง พร้อมระบบปรับอุณหภูมิในเบาะคู่หน้า และยังมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ทำให้เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองหรือออกทริปเดินทางไกล มาดูกันที่ด้านสมรรถนะ musso ev คันนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาดกำลังประมาณ 204 แรงม้าพร้อมแรงบิดกว่า 350 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งให้ทั้งพละกำลังและการยึดเกาะที่ดีเยี่ยม แบตเตอรี่ขนาด 81.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับระยะทางวิ่งได้สูงสุดประมาณ 400 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง และสามารถชาร์จเร็วจาก 20%ไป 80%ได้ในเวลาราว 30-40 นาทีด้วยระบบชาร์จเร็ว DC สำหรับด้านความปลอดภัย KGM จัดเต็มเช่นกันมาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา สุดท้ายคือเรื่องราคาครับในตลาดประเทศไทยคาดว่า kgm musso ev จะเปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 1.6 ถึง 1.8 ล้านบาท ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากเมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ได้ โดยเฉพาะสำหรับคนที่มองหารถกระบะไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและนอกเมือง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ 2025 kgm musso ev หากคุณกำลังมองหากระบะไฟฟ้าที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะและความปลอดภัยนี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Mk AutoReview แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ